สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับปุยอีกแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้มาแบบไลฟ์สดนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะที่เป็นกำลังใจให้เสมอมาแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ปุยตลอดมานะคะวันนี้ก็ มาทำกับข้าวกันค่ะ มาวันนี้ปุยก็จะทำนี่ค่ะเมนูปลาหมึกนะคะยัดไส้นะคะทำเป็นยำนะคะ ก็จะมีปลาหมึกที่ยัดไส้แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปลวกกันนะคะแล้วก็ นี่ก็เป็นพวกผักนะคะ ปุยมีผักอะไรปุยก็ใส่นะคะมีต้นหอมซอยผักชีพริกซอยนะคะน้ำเชื่อมนะคะแล้วก็ หอมแดงซอยมะนาวแล้วก็ ปุยจะใช้ตัวนี้นะคะลองดูนะคะ เสริมเข้าไปนะคะเป็น ผงน้ำยำนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเดี๋ยวเรามา ลวกปลาหมึกกันเลยค่ะ เราก็จะมาตั้งน้ำนะคะเพื่อนๆ โอ้ย ก็ขอบคุณนะคะที่ เป็นกำลังใจให้วันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะคะก็มา ทำกับข้าวนะคะทำกับข้าว ไลฟ์สดทำกับข้าวลงคลิปเป็นคลิปวิดีโอหรือเป็นคลิปในการไลฟ์สดนะคะที่แบบ สามารถมาดูย้อนหลังกันได้ อินเทอร์เน็ตก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นไรค่ะวันนี้ก็มา คร่าวๆมาทักทายเพื่อนๆค่ะแล้วก็ มาทำกับข้าวกันเล็กๆน้อยๆนะคะ ก่อนที่จะลวกปลาหมึกปุยก็จะใช้นี่ค่ะผักนะคะ ผักชีน่าโคนหรือว่าผักกาดขาวมาลวกด้วยนะคะ การไลฟ์สดนะคะ ก็เป็นการที่ เวลาเรา ไม่มีคลิปลงนะคะ ก็มาไลฟ์สดกัน แต่ว่าช่วงนี้เพื่อนๆหลายคนก็ไลฟ์สดกันนะคะ แต่ว่า บางคนก็อาจจะเน้นที่แบบมีคนเข้ามาดู ถ้าไม่มีคนเข้ามาดูก็ไม่อยากจะไลฟ์ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าอันนี้ปุยไม่ได้สนใจในจุดนั้นนะคะ ไม่มีใครดูก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าปุยทำคลิปวิดีโอโดยที่ ปุยไม่ต้องมานั่งอัดคลิปอีกนะคะ ก็เป็นการดีกับเรา ใครส่วน ที่จะมีเพื่อนมาดูหรือไม่มีมาดูก็ไม่เป็นไรนะคะ เราทำตรงนี้ก็ เพราะว่าเราจะ ได้เป็น ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ก็ยังอยู่อาจจะลงคลิปน้อยบ้างนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ก็อย่างว่าล่ะค่ะ มันก็เป็นคลิปที่ใช้ชีวิตประจำวันต่างๆ ก็ไม่มีอะไรมากมาย ทำกับข้าวกินข้าว แล้วก็ ทำงานอยู่แค่นี้นะคะ ก็ ลงห่างๆบ้าง เพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อกัน แล้วก็เป็นการ ดี สำหรับ เรานะคะ เราก็จะ มีโอกาสได้ไปหาเพื่อนเยอะขึ้นนะคะ ลงคลิปน้อยลง ถ้าเราลงทุกวันกว่าจะมานั่ง ตอบคอมเมนต์กว่าจะมาอะไรก็จะ ทำให้ ไปได้ไม่ทั่วถึงนะคะ แล้วก็ถ้าเรา ใครลงคลิปตลอดสม่ำเสมอก็โชคดีไปค่ะ ที่แบบ ไม่เจอปัญหาอะไรนะคะ บางคนก็เจอปัญหา บางคนก็ไม่เจอนะคะ ส่วนตัวปุยก็เจอมาตลอดนะคะ ปัญหา ก็เลย ลงบ้าง เล็กๆน้อยๆนะคะ ลงนิดๆหน่อยๆ ลง พอให้เพื่อนๆไม่ลืมกันนะคะ ส่วนบางครั้ง ก็ การทำคลิปก็ ลงคลิปไปเราก็อยากมี อันถึงจุดนี้ทุกคนค่ะ อยากมีรายได้นะคะ แต่ว่าบางทีลงไปแล้วมัน มันยังไงอะ เรา ไม่มีอะไร ไม่มีรายได้ในคลิปนั้นๆ มันก็ อยู่นี่เขาเรียกว่า enttäuscht นะคะ ก็รู้สึกความรู้สึกนิดหน่อย ก็เลย เป็นบาง มันก็มีบ้างนะคะ เป็นเหนื่อยๆเพลียๆที่แบบ ลงดีไหมวะ ประมาณนั้นนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ ลองดูว่าอาทิตย์นี้จะมีอะไรกระเตื้องขึ้นมาหรือเปล่านะคะ ถูกทำโทษมา นานนะคะ เพราะว่าก็เกิดจาก ปัญหาเดิมๆค่ะ บางทีก็ มีทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ เพื่อนใหม่ก็มา ทีเดียวเยอะแยะมากมายนะคะ โดยที่ รู้เท่าไม่ถึงการหรือว่าไม่อาจทราบได้กลัวหรือว่ากลัวเราไม่ กลับไปหา แต่ว่าทุกคนที่มาก็คือเรากลับไปหาหมดอาจจะช้าหน่อยก็แค่นั้นเองนะคะ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายนะคะ ส่วนเพื่อนบางทีเพื่อนเก่าๆที่ไม่ได้มาหาเรานานมากก็ มาครั้งเดียว มาดูคลิปเดียวก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็กลับไปหาเหมือนเดิมค่ะ คุณลงคลิปทุกวันเราก็ไปทุกวันค่ะ เพียงแต่ว่าเราไปวันละคลิปแค่นั้นนะคะ เพื่อเป็นการไม่ให้ ท่านเสียสิทธิ์หรือว่าท่านมีปัญหาใน ต่างๆนะคะ บางคนก็ เข้าใจ บางคนก็ลืม บางคนก็ คิดว่า บางครั้งนะคะที่แบบเปิด อันเนี้ยบอกตรงๆคือเคยทำนะคะ ที่เปิดดูเพื่อน หลายๆ คลิปนะคะ อยากให้เพื่อนได้นะคะ แต่ บางครั้งมันเป็นการเสียผลประโยชน์ตรงนั้นนะคะ แต่ มันเหมือนเป็นการปั่นวิวช่วยประมาณนี้นะคะ ปุยก็เลยแบบ หลังจากที่ได้สอบถามได้อะไรว่า กับ ศูนย์ช่วยเหลือมาเราก็ได้รู้ตรงนี้นะคะ เราก็เลย มาปรับปรุงแก้ไขนะคะ ไม่ทำแบบเดิมนะคะ หรือใครที่กำลังทำอยู่ที่เปิดคอมนะคะ แล้วก็ดูเพื่อนหนึ่งคน หลายๆคลิป หลายๆคลิปนะคะ คือต่อกันเป็นสมมติ3คลิป เราเปิดคลิปของคนนี้3คลิป ถ้าจะให้ดีคือคุณสังเกตไหมคะว่า บางทีเพื่อนเราก็จะมี โฆษณาแค่คลิปแรกใช่ไหมคะ ที่เราดูคลิปต่อไปมันจะไม่มีหรอกค่ะ เพราะว่าเราดูคือเราใช้ตัว account ของเราเนี่ยดูหลายๆคลิปพร้อมกันนะคะ มันก็จะ อยู่ประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครเป็นคนสังเกตนะคะ แต่ถ้าใครไม่สังเกตก็ จะไม่รู้นะคะ คือบางครั้งเราดูคลิปเพื่อนเราก็ใส่ใจเข้าไปนิดนึงนะคะ บางทีเปิดไว้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ดูคลิปเดียว เพราะว่าดูคลิปเดียวเสร็จคนนี้แล้วก็ต่อไปอีกคนนึงนั่นก็คือได้ ไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้าดูพร้อมๆกัน หลายๆคน เราก็จะสังเกตว่าเพื่อนๆคนต่อไปก็จะไม่เราก็จะไม่เห็นโฆษณานะคะ เพราะเราเปิดหลายหน้าโดยใช้ Account เดียวกัน อันนี้คือประสบการณ์ตรงนะคะ ที่เจอเรามาลวกผักกันเลยค่ะ ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ก็มาบอกกล่าวเล่าสิบกันสู่กันฟังนะคะ ใครฟังก็ฟังนะคะ ใครไม่ฟังก็ไป ไม่เป็นไรค่ะ ก็ ลองไปปรับเปลี่ยน วิธีใช้ดูนะคะเพื่อนๆ หรือใครก็สังเกต ใครที่ผ่านกฎแล้วมีรายได้แล้วก็ลองสังเกตดูนะคะว่าที่ผ่านมาทำไมคลิปเราเงินไม่ขึ้นหรือไม่มี บางทีมันอาจได้น้อยหรือว่าไม่ได้เลย ก็เข้าไปสังเกตดูกันนะคะทุกคน ว่ามันเป็นอะไรยังไงนะคะ หรือไม่ก็สอบถามไปทางศูนย์ช่วยเหลือว่า ช่องของเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ วันนี้ปุยก็ ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็มาพูดคุยกันแค่นี้แหละค่ะ ก็ทักทายกันนะคะ เดี๋ยวปุยก็จะ ขออนุญาตทำกับข้าวแบบรวดเร็วนะคะ โดยที่ ไม่ต้องมา กังวลนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไลฟ์แค่นี้ค่ะ พอให้หายคิดถึงนะคะ ยังอยู่นะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามา รับชม ย้อนหลังให้เจ้ปุยสะใภ้เยอรมันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย